โอ้โหคุณผู้ชมครับหักมุมสุดๆเวียดนามน้ำตาซึมเหลือจะเชื่อเกิดอะไรขึ้นครับกับกรณีที่แฟนไทยครับออกมาปกป้องนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามโดยเฉพาะ โฟร์ที โดนจัดหนักจากชาติตัวเองเยอะมากอัปยศเหงียนด่าผู้หญิงมีอยู่จริงและเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นไปได้ยังไงพอมาอัปเดตสถานการณ์ของทีมสาวไทยครับเน้นซ้อมหนักทำการบ้านใหญ่ก่อนเจอสวีเดนค่ำวันนี้แล้วมาดูเรื่องเหลือเชื่อชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า กันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับหักมุมทำเวียดนามน้ำตาซึมไปแล้วครับสำหรับประเทศไทยของเราอันนี้คือความจริงใจของวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับที่ปกป้องนะครับให้เกียรติทางฝั่งของเวียดนามจนรู้สึกทึ่งนะครับแล้วยิ่งตอกย้ำด้วยสถานการณ์ล่าสุดที่ต้องบอกกันแบบนี้ครับคุณผู้ชมว่าโอ้โหเคสนี้กลายเป็นเรื่องแดงหลังฝั่งของเวียดนามครับมีการรายงานข่าวสุดอัปยศนะเพราะว่ามันมีการเปิดเผยออกมา ว่าแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนาม จากประเทศไทย ออกมาปกป้อง และก็แสดงความเห็นใจต่อทีมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของโฟทีทานทิทานทุยนะครับที่ กลายเป็นตัวแบกคนสำคัญของเวียดนามในการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ล่ะนะครับแล้วก็ แม้ว่าจะสู้กับโปแลนด์แล้วก็สู้ถึงสี่เซตนะเวียดนามได้หนึ่งเซตผมว่ามันเซอร์ไพรส์มากแต่กลับกลายเป็นว่าสถานการณ์กลับตาลปัตรครับเพราะว่า แฟนเหงียนนะครับบางส่วนนะไม่ใช่ทั้งหมดมันก็มีบางส่วนที่ชอบไปด่า โฟที นะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า โฟที อ่ะ ความสามารถสู้ตู้เย็นไม่ได้เลย ถ้าตู้เย็นอยู่เนี่ย ยังไงโปแลนด์เหนื่อยแน่นะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่า โฟที ก็ได้แค่นี้แหละคุณภาพมาตรฐานตกต่ำไม่ได้ เหนือชั้นไปกว่าตู้เย็นเลยนะครับหรือ ก็มีแฟนๆของเวียดนามบางกลุ่มเนี่ยเข้ามารุมด่านะครับ นักกีฬาผู้หญิงของตัวเองแบบจัดเต็มเลย ซึ่งโหกลายเป็นว่าสิ่งที่มันหักมุมก็คือมันก็มีแฟนกีฬาไทยเนี่ยเข้าไปปกป้อง โฟร์ที เยอะมากแล้วไปปกป้องศักดิ์ศรีของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาเหตุผลว่า โฟร์ที เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญที่ทำให้เวียดนามมาเล่นในรายการชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายที่ประเทศไทยนะเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นผู้นำพาเวียดนามจบอันดับสี่ในรายการชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็มีการออกมาให้เหตุผลว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้า โฟร์ที ไม่เจ็บเนี่ยศักยภาพเธอแข็งแกร่งกว่านี้อย่างแน่นอน โฟร์ที อ่ะนะครับเป็นนักกีฬาที่เป็นเหมือนหน้าตาของคุณเวียดนามจริงๆเพราะว่านี่คือนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงอย่างแท้ทรูแล้วก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ออกไปสร้างชื่อเสียงเธอไม่ควรจะโดนแบบนี้โอ้โห แค่ การเข้าไปปกป้องนะครับของแฟนๆวอลเลย์บอลไทยที่ไม่อยากให้เวียดนามเนี่ยมาพุ่งเป้าโจมตีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของพวกเขาเองเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เห็นถึงความจริงใจของประเทศไทยแหละนะครับถึงขั้นมีการรายงานข่าวกันเลยนะซึ่งผมก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับวงการวอลเลย์บอลเวียดนามนะเราเห็นอยู่แล้วนะครับเขาด่าหมดนะครับเขาจะด่าเขาด่ายับไม่สนผู้หญิงผู้ชายก่อนหน้านี้เคสของพิมพิชยา ก๊กรัมย์เนี่ยโอ้โหก็เข้ามาด่าผู้หญิงเนี่ยนะครับอันนี้อันนั้นเขาพอจะเข้าอนุมานและเข้าใจได้ว่าเฮ้ยเออเป็นทีมคู่แข่งแต่ในกรณีที่มาสับทีมวอลเลย์บอลหญิงของตัวเองว่าศักยภาพไม่ดีนักกีฬาคนนี้ไม่มาเลยไม่เก่งหรือมีการยกย่องนะครับนักกีฬาที่ตัดสินใจถอนตัวออกจากทีมชาติกลางคันนะครับเพราะว่ากลัวโดนตรวจเพศเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองครับเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยได้เห็นอีกหนึ่งแง่มุมนะเอาตรงๆนะอีกหนึ่งด้านที่เวียดนามออกมาชมไทยแบบสุดๆก็คือ ประเทศไทยเนี่ยนะครับในฐานะเจ้าภาพก็ดูแลเวียดนาม เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางที่พักหรือการ take care และถ้าใครได้ดูบรรยากาศการแข่งขันที่จังหวัดภูเก็ตในเกมที่เวียดนามประเดิมสนามกับโปแลนด์เนี่ยก็มีกองเชียร์นะครับคนไทยนะครับจำนวนมากไปดูไปชมไปส่งเสียงเชียร์เวียดนามนะครับซึ่งเป็นหนึ่งตัวแทนจากชาติย่านอาเซียนนะครับแบบจัดเต็มนะครับเห็นบรรยากาศที่ทำให้มีการพูดถึงกันอย่างชัดเจนว่าเฮ้ยประเทศไทยจริงๆก็จริงใจนะอยากเห็นเวียดนามเนี่ยได้รับการยอมรับในระดับสากลไม่ต้องการให้เวียดนามเนี่ยไปอยู่ในการแข่งขันแล้วก็ตกอยู่ในข้อครหาลองคิดดูถ้าประเทศไทยเนี่ยไม่เดินหน้าเดินเรื่องจนถึงที่สุดแล้วตู้เย็นเนี่ยสามารถหลุดมาแข่งขันรายการนี้ได้แล้วเกิดเกิดแบบว่าโดนจับตรวจขึ้นมานะครับคล้ายๆกรณีของตู้แช่เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นเวียดนามจะมีความเสียหายในแง่ของวอลเลย์บอลมากน้อยขนาดไหนอันนี้ก็เรียกได้ว่าประมาณการกันไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะก็เรียกว่าเป็นหนึ่งข่าวเอฟเฟกต์สำคัญที่เอออย่างน้อยนะครับประเทศไทยของเราก็ยังคงปกป้องนะครับสิทธิ์ของนักกีฬาหญิงนะครับให้เวียดนามได้เรียนรู้กันต่อไปคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ประเด็นของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรากันหน่อยครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทีมสาวไทยของเราก็จะลงสนามเจอกับทีมชาติสวีเดนนะครับไทยอันดับยี่สิบสวีเดนอันดับยี่สิบห้าล่าสุดเนี่ยสาวไทยของเรายังคงลงฝึกซ้อมนะครับเพื่อเตรียมตัวและก็เตรียมทีมกับเกมนัดสำคัญครั้งนี้คือถ้าเราชนะสวีเดนได้เราเข้ารอบเลยนะครับโดยไม่ต้องไปลุ้นผลนัดสุดท้ายกับเนเธอร์แลนด์นะครับโดยงานนี้นะครับทางด้านของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ออกมาบอกว่ามีสามผู้เล่นสวีเดนที่สาวไทยต้องระวังนะแล้วก็บอกว่าสวีเดนเนี่ยเป็นทีมที่มีนักกีฬารูปร่างสูงใหญ่ผู้เล่นตัวหลักจบสกอร์ได้ดีโดยเฉพาะอิซาเบลฮาร์กส์ที่ตีไปแล้วเจ็ดสิบหกครั้งได้สามสิบเอ็ดแต้มนะครับในเกมที่เจอกับเนเธอร์แลนด์นอกจากนี้ก็ยังมีอนาฮาร์กนะครับเบอร์สิบเจ็ดแล้วก็อเล็กซานดราลาซิสนะครับซึ่ง ทางทีมสาวไทยของเราก็ ทำการบ้านนะครับแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับโดยจุดแข็งที่โค้ชออสเน้นย้ำก็คือเราเนี่ยต้องพยายามนะครับเตรียมรับลูกเสิร์ฟ ของคู่ต่อสู้ให้ได้บล็อกให้ดีแล้วก็พยายามปิดกั้น ความแข็งแกร่งของสวีเดนแล้วอาศัยการตอบโต้ให้ถึงที่สุดอย่ายืดเยื้อในการแรลลี่ในแต่ละครั้งในแต่ละแต้มสาวไทยของเราต้องพยายามนะครับเล่นเกมรุกแบบผสมให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำให้สวีเดนเจอความปั่นป่วนให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมยอมรับเลยนะว่าอันนี้น่าสนใจนะครับสำหรับทีมสาวไทยของเรานะครับกับสถานการณ์ที่บอกได้เลยว่าเข้มข้นแน่ๆสำหรับในช่วงค่ำวันนี้นั่นเองครับ
พูดถึงสภาพความพร้อมของทีมที่จะเตรียมเจอกับสวีเดนนัดที่สองค่ะ
ค่ะ เนื่องจากแมตช์กับสวีเดนค่ะเป็นแมตช์สำคัญของพวกเรามากค่ะ พวกเราเตรียมความพร้อมกันมาใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะ ตั้งแต่ก่อนที่จะ เข้าเริ่มการแข่งขันอย่างจริงจังค่ะ เพราะว่าถ้าเราเก็บชัยชนะในวันพรุ่งนี้ได้ค่ะ มันจะมีโอกาสที่ทำให้เราเข้ารอบ สองสูงขึ้น เพราะฉะนั้นมันเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆ พวกเราก็เลยแบบละเอียดมากๆ แล้วก็ต้องเน้นแบบเน้นแบบความละเอียดมากๆในเกมนี้ค่ะ หนูมองว่า เราผ่านแมตช์อียิปต์ไปแล้วค่ะ แล้วในแมตช์อียิปต์อ่ะเรามีความกดดันค่อนข้างสูงในในแมตช์ที่ในเกมในเซตที่สองค่ะ เราเริ่ม relax ความกดดันได้แล้ว เพราะฉะนั้นในแมตช์วันพรุ่งนี้ที่เจอสวีเดนนะคะ หนูมองว่าในทีมอะค่ะเขาน่าจะแบบ เราน่าจะร่วมหนึ่งเป็นใจกันได้แบบร่วมเขาเรียกร่วมน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ เพื่อที่จะแบบก้าวผ่านความกดดัน แล้วก็เอาความกดดันนั้นอะให้เป็นเกมที่สนุกแล้วก็ทำให้เต็มที่ในรูปแบบของเราค่ะ อันดับแรกเลยเราต้อง จับบล็อกเบอร์สิบให้ได้มากที่สุดค่ะ ถึงเราตัวเล็กเราอาจจะบล็อกไม่ติด แต่เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาเล่นได้เหนื่อยเล่นได้ยากมากที่สุด เราต้องพยายาม save บล็อกให้ได้มากที่สุด พยายาม defense ให้ได้มากที่สุด สร้างภาระให้เขาได้มากที่สุด เพราะว่าเขาคือ key player จริงๆค่ะ เขาคือตัวหลัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในรูปแบบเกมวันพรุ่งนี้ค่ะ เราสามารถสร้างแรงกดดันให้เขา หนูก็มองว่าเราจะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ เราก็ได้ความอนุเคราะห์จากพี่ๆกกทค่ะ ที่เขามาช่วยดูแลมาช่วยแบบผ่อนคลายให้มีทั้ง hyper มีทั้งเครื่องความเย็นอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งหนูมองว่าอันนี้มันจะช่วยฟื้นฟูให้ร่างกายเรากลับมาเต็มร้อยได้มากได้เร็วมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีทางคุณหมอที่เข้ามาช่วยเอง แล้วก็นักกายภาพทั้งพี่เน่ทั้งออยค่ะ ที่เขาพยายามแบบ อัดอัดอัดทุกอย่างเพื่อทำให้เรามีร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ หนูมองว่าเกมวันพรุ่งนี้ค่ะ มันเป็นเกมที่ กดดัน แต่มันก็จะมีความท้าทายอยู่ในเกม เพราะฉะนั้นเสียงเชียร์ทุกเสียงเชียร์ค่ะ ที่ส่งมามาส่งกำลังใจมาถึงเราค่ะ ก็อยากจะฝากขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่อยู่เคียงข้างแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ เพราะฉะนั้นแมตช์สวีเดนพรุ่งนี้ส่งแรงใจส่งเสียงเชียร์กันมาเยอะๆนะคะ ทั้งคนที่ในสนามแล้วก็คนที่ดูทางถ่ายทอดสดค่ะ พวกเราขอขอบคุณมากๆค่ะ
พรุ่งนี้เนี่ยทีมสวีเดนเนี่ยเป็นทีมที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะครับแล้วก็ มี key player ที่จบสกอร์ได้ดีโดยเฉพาะผู้เล่นหมายเลขสิบเนี่ยดีมากเมื่อวานตีไปตั้งเจ็ดสิบเจ็ดครั้งนะก็ได้แต้มมาตั้ง สามสิบกว่าลูกนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วก็หมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขสิบเอ็ดก็ตัวตบหัวเสาเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีอันนี้สวีเดนมีจุดแข็งอยู่สามจุดนะครับหนึ่งคือเรื่องของการเสิร์ฟเสิร์ฟรุนแรงมากนะครับ ทุกคนเสิร์ฟได้ดีมากนะครับอันที่สองก็คือเรื่องการสกัดกั้นเขาสกัดกั้นสูงใหญ่นะครับ อันที่สามคือการ attack การรุกเนี่ยมี power มากงั้นการที่จะเล่นกับสวีเดนเนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยนะครับเป็นเรื่องที่ยากมาก เราจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของการเสิร์ฟของเราให้ดีนะครับ การทำ break point เสิร์ฟแล้วต้องสกัดกั้นให้มีประสิทธิภาพวันนี้เราก็ฝึกซ้อมเกี่ยวกับการสกัดกั้นแล้วก็รับตบแล้วก็รุกกลับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับในเรื่องของ break point ส่วนในเรื่องของการทำ side out เนี่ย เราก็ต้องวางแผนให้รัดกุมนะครับว่าสวีเดนเนี่ยเขามีลักษณะการเสิร์ฟอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้การเสิร์ฟบางคนก็มี กระโดดเสิร์ฟได้อย่างรุนแรงมากหมายเลขสิบเนี่ยครับแล้วก็ทุกคนเสิร์ฟมีประสิทธิภาพมากเราก็ต้องเปิดเกมรับให้ดีนะคือในเรื่องของการรับเสิร์ฟแล้วก็การรุกในรูปแบบของเราในการเล่นบอลเร็วแล้วก็เล่นบอลผสมที่หลากหลายแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือความอดทนและวินัยในการเล่นในเกมนะครับเราจะต้องอาจจะต้องทำแรลลี่หลายครั้ง กว่าที่จะจบสกอร์ได้ในช่วงแรลลี่ครั้งที่สองครั้งที่สามนี่แหละครับ เราคงจะต้องใช้ขีดความสามารถเป็นทีมเทคนิคของเราในเรื่องของการรุกแบบผสมเล่นแบบผสมมาให้มากๆนะครับแล้วก็การ long ball อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าสวีเดนบล็อกใหญ่เราจะตีบอลโดยไม่มีการ long ball ไม่ได้เราต้องทำการ support โดยการ long ball ให้ดีนะครับอันนี้ก็ น่าจะเป็นแนวทางที่เราจะต้องเอาชนะเขาส่วนเรื่องผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งแต่ละคนการวางแผนว่าใครจะเจอใครเนี่ย ทีมสตาฟโค้ชและนักกีฬากำลังวางแผนกันอยู่นะครับ จุดอ่อนของเขาบางคนเขาก็ยังรับเสิร์ฟไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับยุทธศาสตร์ในการเปิดเกมรุกของเราเนี่ยเราจะเปิดเกมรุกตั้งแต่การเสิร์ฟเลยเราจะเสิร์ฟไปเป้าหมายที่เราจะบังคับให้เขาเล่นนะครับว่าเราจะเสิร์ฟไปตรงไหนเขาควรจะเล่นอะไรเปอร์เซ็นต์ในการเล่นอันนี้เราก็จะมีคอมพิวเตอร์สถิตินะแจ้งให้ทราบนะว่าเราจะต้องเตรียม ทำยังไงตั้งแต่การเสิร์ฟเสิร์ฟยังไงเราจะได้แต้มนะครับแล้วก็ จะบังคับให้เขาเล่นในลักษณะรูปแบบแบบใดแล้วเราจะบล็อกเราจะรับตบยังไงแล้วก็รุกกลับยังไงอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราได้ศึกษาและก็เตรียมตัวนะครับ
ความมั่นใจพรุ่งนี้ครับ แล้วก็
ก็ครับเต็มร้อยทุกคนก็พยายามตั้งใจฝึกซ้อมอย่างดีที่สุดนะครับทีมงานสตาฟโค้ชก็หาข้อมูลแล้วก็มาฝึกซ้อมเตรียมตัวให้กับนักกีฬาวันนี้เราก็เตรียมกันเต็มที่นะครับแล้วก็ความเข้าใจเกมในการเล่นเดี๋ยวหน้างานเนี่ยก็ไปว่ากันแล้วไปดูกันอีกนิดนึงก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมี confidence แล้วก็มีความเชื่อมั่นในการที่จะเก็บทักษะต่างๆนะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆที่เราได้มอบให้นะครับตอนนี้วันนี้เราก็ทำกันได้ดีทุกคนก็เข้าใจนะครับก็คิดว่าทุกคนจะนำสิ่งนี้นะครับไปใช้ในเกมการแข่งขันก็ฝาก แฟนๆกีฬาทุกท่านนะครับมาติดตามชมแล้วก็เชียร์พวกเรานะครับพวกเราเต็มที่กันทุกคนนะแล้วก็อยากจะได้รับชัยชนะกันมากสำหรับเกมวันพรุ่งนี้ก็เป็นเกมที่สำคัญมากสำหรับพวกเรานะครับ
นอกจากนี้ครับยังมีประเด็นที่มีการพูดถึงในโลกโซเชียลเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่มีการเปิดการแข่งขันมาแล้วมันกลับกลายมีสถิติเหลือเชื่อหลายประการนะครับเอาตัวอย่างง่ายๆอย่างไทยเราเนี่ยนะครับเสียเซตให้กับอียิปต์อียิปต์ได้เซตเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายนะครับแต่มันไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อเรื่องเดียวครับเพราะว่าการแข่งขันปีนี้เนี่ยมันกำลังบ่งบอกว่าทีมที่ เป็นทีมเล็กเนี่ยก็สามารถสู้กับทีมใหญ่ได้อย่างน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นการที่สโลวีเนียนะครับสามารถได้เซตจากทีมยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกานะครับหรือแม้กระทั่งอาร์เจนตินานะครับที่สามารถโค่นเช็คได้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เหลือเชื่อนะครับจีน ก็ยังเสียเซตให้กับเม็กซิโกได้นะครับสวีเดนนะครับที่มีอิซาเบลฮักนะครับก็เล่นได้อย่างสูสีกับเนเธอร์แลนด์นี่ก็กลุ่มเดียวกับเรานะเห็นภาพเลยหรือแม้กระทั่งล่าสุดก็คือเวียดนามสามารถได้เซตจากโปแลนด์ดังนั้นเนี่ยภาพของการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ยมันคงจะอ้างอิงตามตรรกะในช่วงอดีตที่ผ่านมาไม่ได้แล้วเพราะว่าดูแล้วทุกทีมก็พัฒนาและก็ยกระดับได้มากขึ้นนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ